ต่อให้มึงเล่นเกมแท้ก็ไม่ได้แปลว่ามึงเป็นคนดี
ไอ้ไม่เล่นเกมแพ้สิเป็นคนดีแต่
อ๋อเอาจริงเนาะสมัยก่อนตอนเด็กอะไม่มีทางคิดเลยว่าเกมอะมันจะมาได้ไกลและกลายเป็นอาชีพคนได้ขนาดนี้เพราะว่าเราถูกปลูกฝังในหัวมาแต่เด็กโดยผู้ใหญ่บางบางบางประเภทที่บอกว่าเกมแม่งไร้สาระเกมแม่งเล่นไปทำลายสมอง
ใช่โดนด่าทุกวัน
เออ
คืออย่าอย่าคิดแค่ว่าก็มันรวยอยู่แล้วอะอะไรเนี่ยก็แค่เราดู
อืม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  อ่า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 
แค่นี้ อ่ะคิดอย่างนี้อีกกี่ล้านคนนะ
งั้นถามเฮต่อเลยแล้วกันว่าเฮคิดว่าอะไรมันคือปัจจัยวะที่ทำให้เกมเถื่อนมันล่มสลาย
เอ่อเทคโนโลยีหนึ่งเพราะว่ามันมีการเอ่อพวกเครื่องเกมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวกเซิร์ฟเวอร์พวกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์มันมีการพัฒนากันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
อืม อืม
มันก็มีการตรวจจับ
อืม
มีการดักจับกันในซอฟต์แวร์ก็มีมีฮาร์ดแวร์ก็สร้างแบบ
อืม
ถ้าไม่แท้กูก็ไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ
อ่า
สร้างแบบเออพัฒนากันขึ้นมาเขาว่าเรื่องเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นของซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์มันนี่แหละเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เอ่ออีพวกเกมก๊อปเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
อ่า
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องสามัญสำนึกของคนตอบไม่ได้อืม
<laughs> เพราะเพราะคนจะเหี้ยมันก็
ว่า ว่ามันเกี่ยวไหม
<laughs> เพราะคนจะเหี้ยแม่งก็
เพราะคนอ่ะ เพราะคนมันเอาดีสามัญสำนึกมันไม่ได้ดีขึ้นหรอกแต่
<laughs>
เทคโนโลยีมันดีขึ้นไงแล้วกูทำอะไรไม่ได้กูก็เลยต้อง
คือคือเฮเฮเฮกำลังจะบอกว่าเฮกำลังจะบอกว่าต่อให้มึงเล่นเกมแท้ก็ไม่ได้แปลว่ามึงเป็นคนดี
ถ้ากู ไอ้ไม่เล่นเกมแพ้สิเป็นคนดีแต่หมายถึงแบบ
อ๋อ ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนนิสัยดี
คือ ไม่ใช่ แบบบางที
<laughs>
get ว่าบางทีก็ไม่ได้อยากซื้อเกมแท้หรอกกูก็อยากซื้อเกมปลอมเหมือนกันแหละแต่มันไม่มันมันเล่นไม่ได้ get ป่ะ
อย่าไปอยากซื้อเกมปลอมสิเราต้องซื้อเกมแท้เราเป็นติม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้พูดถึงอันนี้พูดถึงคนที่ไอ้นี่ไงคนที่แบบว่าบอกว่าเราพูดเรื่องสามัญสำนึกไม่ได้อะเพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินใครได้บางทีเห็นคนเล่นเกมแท้แต่ในใจเขาอาจจะแบบเฮ้ยก็อยากซื้อปลอมเหมือนกันแหละวะแต่
อ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถ้ามีปลอมกูก็เอาอะแต่คือกูไม่มีทางเลือกอะไรแบบนั้นอ๋อก็เป็นการมัดมือให้คนนั้นไปเฮ้ยงั้นผมก็ถือก็ถือว่าวงการเกมเนี่ยเป็นวงการเดียวเลยมั้งที่แม่งสามารถทำลายเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยตัวเองได้
เอออะไรประมาณนั้น เออ อะไรประมาณนั้น
ถูกไหมเพราะว่าวงการอย่างวงการหนังทุกวันนี้ก็แก้เรื่องแผ่นปลอมไม่ได้วงอย่าว่าแต่วงการหนังเลยวงการพระเครื่องวงการรถเนี่ยแม่งก็ยังแก้เรื่องของปลอมไม่ได้ เพลงก็ไม่ได้วงการเกมเป็นวงการแรกเลยที่สามารถแก้เรื่องแผ่นปลอมได้เพราะว่าอ่ะผมผมต้องให้เครดิต Steam
ผ่านฮาร์ดแวร์
ใช่ไหมต้องให้เครดิต Steam ก่อนเลย Steam เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้โลกอ่ะมันใกล้กันมากขึ้นการซื้อเกมมันใกล้กันมากขึ้นเพราะว่าเราสามารถซื้อผ่าน Steam ได้แทบทุกเกมเลยแล้วก็พวก Epic Store ต่างๆนานาที่เราสามารถซื้อได้แล้วผมรู้สึกว่า ระบบของเกมอ่ะมันถูกสร้างดีไซน์มาเพื่อกันคนปลอมได้อย่างแท้จริงเพราะว่าอายกตัวอย่างอย่างแบบสมัยเนี้ยสมมติเราไปโหลด Call of Duty ก็ได้โหลด Call of Duty ปลอมมาออนไลน์ไม่ได้นะเว้ย
ใครจะไปเล่นด้วย
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือและอีกอย่างหนึ่งคือเกมสมัยเนี้ยมันมันราคามันไม่ได้ราคามันก็แพงมันก็พันกว่าบาทเนาะแต่มันซื้อมาคนซื้อมาส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจซื้อมาเพื่อเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวเขาต้องการที่จะซื้อมาเพื่อเล่นออนไลน์ด้วยแล้วทำให้เกมเกมนี้มันอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดคุณไม่ซื้อออนถ้าเกิดคุณไม่ซื้อเกมแบบถูกต้องอ่ะคุณก็ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ก็จบผมว่าอันเนี้ยแม่งแฟร์มากและอย่างหนึ่งคือวงการเกมอ่ะแม่งคัดกรองคัดกรองด้วยตัวมันเองอ่ะถูกปะ
ก็เหมือนบีบด้วยฮาร์ดแวร์ที่พัฒนามากขึ้นอาจจะต้องเสียตังค์เรื่องฮาร์ดแวร์อาจจะต้องแบบเสียตังค์เรื่อง cost ลงทุนเรื่องฮาร์ดแวร์มากขึ้นโดยการเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่ในฮาร์ดแวร์ที่แบบสแกนเพิ่มเติมอะที่แบบว่าถ้าปลอมแล้วก็เล่นไม่ได้ก็อาจจะต้องเพิ่มตัวนั้นลงไปอาจจะต้องลงทุนหน่อยแต่มันก็ตัดตัดเรื่อง
อ่า
เกมก๊อปไปได้ซึ่งมันก็เป็นผลดีอืมอ่ะบางทีแบบเอ่อเรื่องเอ่อแวนอ่าเหมือนเกม
อืม
Valorant อ่ะมันจะมีโปรแกรมที่แบบว่าเอ่อซอฟต์แวร์ดักจับ
อ่า
โปร พวกที่ใช้โปรแกรมโกงอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะมีซอฟต์แวร์ที่ฝังเข้าไปกับเครื่องเลยเขาเรียกว่าโปรแกรม
อ่า
Vanguard
เออ
นั่นแหละทางเกมอะอาจจะต้องลงทุนเรื่องซอฟต์แวร์หรือเรื่องฮาร์ดแวร์ที่เขาพูดไปข้างต้นนะอาจจะต้องลงทุนมากขึ้น
อืม
เพื่อที่จะ maintain ความ ความเป็นเกมของเขาอ่ะอืมความที่แบบว่าเขาจะไม่ขาดทุนแล้วก็ความความดีความชอบของเกมเขาอะอาจจะต้องลงทุนแล้วซึ่งสมัยนี้มันก็ราคาที่จะแบบที่จะลงทุนกับเรื่องพวกนี้มันก็
อ่า อ่า
cost มันก็ต่ำลงใช่ไหมเพราะว่าสมัยก่อน cost มันเยอะมากที่เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีโนโลยีอะไรนั่นน่ะ
อืม อ่า
cost มันเยอะแต่สมัยนี้พอมันพาเวลาผ่านไป
อืม
cost มันต่ำลงเขาก็เลยทำพอทำเสร็จโอเคมันก็เกมกอล์ฟก็หมดหมดสิทธิ์อืม
อืม ง่ายอ่า ก็ก็ดีนะเพราะว่าเหมือนดูตัว developer เขาก็มองว่าเออให้มันเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วเขาก็ให้ให้ value กับคนเล่นแผ่นแท้มากขึ้นเพราะว่าสมัยนี้เวลาคนซื้อเกมแท้อะไรก็ตามแม่งของแถมบานเลยอะยิ่งยิ่งหลังๆมาผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันกำลังจะตายต่อมามันไม่ใช่เรื่องของเกมเกมแท้เกมก๊อปละแผ่นเกมอะจะตายในความรู้สึกผมคนไปซื้อดิจิตอลหมดตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นบรรดาแผ่นเกมที่เวลาเขาทำกันอะเขาพยายามที่จะขายขายเป็น
ใช่
bundle อะคือไม่ได้ซื้อมาเพื่อได้แผ่นอย่างเดียวซื้อมาอันเนี้ยมึงได้ map ในเกมละอ่ะมึงมึงจะได้เป็นกระดาษ
ซื้อได้ของ
เออได้เป็นของของเขาเรียกอะไรของที่มันจับต้องได้อะที่ไม่ใช่ว่าว่าเป็นแบบออนไลน์อย่างเดียว
souvenir
เออ
เป็นเออเป็น souvenir แบบ limited อะไรก็ว่ากันไป่
ใช หรือไม่ก็จ่ายตังค์แล้วได้ skin อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเออมันก็ดีเหมือนกันนะ
แต่อีกหน่อยเขาว่าไม่น่าจะขายเป็นซีดีแล้วมั้งน่าจะขายเป็นแบบ hard drive
เออเฮ้ย Handy Drive เริ่มมีแล้วหลังๆมาน่าจะมีแบบ
น่าจะ
Handy Drive เริ่มมาแล้วแต่ผมว่า
ใช่ไหม
ก็เป็นไปได้เพราะในอนาคตถ้าเกิดขาย Handy Drive สุดท้ายแล้วสิ่งที่คนได้ไปคือลงเกมเสร็จปุ๊บเล่นเกมแล้วเบื่อก็ ลบ ลบลบไฟล์เกมใน Handy Drive ทิ้ง
ก็
Handy Drive ไปใช้ต่อ
แล้วก็มันก็ก็จะมียังมีโลโก้ของเกมนั้นบน hard drive ไงก็เหมือนเป็นการแบบ
ก็เท่เออ
advertise ไปในตัวอืม
ถูกต้องก็เท่ถือว่าเท่ไปเลยนะครับผม วงการเกมในปัจจุบันฮะเถอะถามเรื่องวงการเกมปัจจุบันดีกว่าด้วยเนื่องจากเฮตอนนี้เป็นใช้คำว่าเป็น newest streamer เป็น new coming มากที่กำลังมาแรงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้มากก็ต้องยอมรับว่าคุณมาแรงจริงคุณคน follow ขึ้นแสนกว่านี่ในเวลา สอง ปีนี่มันน้อยคนมากนะที่ทำแบบนี้ได้นะอ่ะวงการเกมในปัจจุบันฮะเฮมองยังไงฮะและคิดว่ามันมีแนวโน้มที่จะโตขนาดไหนครับผม
วงการเกมในปัจจุบันถ้านับจากตั้งแต่สมัยก่อน
อืม
ยอมรับกันได้ทุกคนถามร้อยคนตอบร้อยคนก็คือวงการเกมคือปังขึ้นเยอะมากจากแต่ก่อนคือมันทั้งสร้างมันทั้งสร้างโอกาสและสร้างอาชีพ
อืม อ่ะ ใช่ อืม
ให้ไม่ว่าจะเป็นมันไม่ใช่แค่อาชีพสำหรับคนเล่นเกมนะ
อืม อืม
มันเป็นอาชีพสำหรับแบบคนจัดอีเวนต์ คนเอ่อภาคหรือว่า
อ่า นักทำรายการต่างๆ
เอ่อช่างไฟช่างกล้องรายการต่างๆคือมันสร้างอาชีพให้ได้มันสร้างอาชีพได้แบบเยอะหลายหลายหลายวงการอะแล้วถ้าพูดถึงปัจจัยที่จะทำให้วงการเกม
อ่า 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 อ่าวงการเกม
มันโตขึ้นน่ะหนึ่งเรื่องอินเทอร์เน็ตที่ที่มันทำให้วงการเกมโตขึ้นก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตสมัยนี้กับสมัยก่อนอย่างที่เห็นกัน
อ่า อ่าอินเทอร์เน็ต <laughs> อย่าไปเทียบสมัยก่อน สมัยก่อนอย่าเรียกว่ามีเน็ตเลย สมัยก่อนคือการท่องโลกออนไลน์คือเข้า Google น่ะรอห้านาทีกว่าแม่งจะกด search อะไรหนึ่งอย่างได้อะแม่งแทบไม่ขึ้นเลยเลยอะ
โหลดเกมก็สองวันอะ
<laughs> โหลดอย่าว่าแต่โหลดเกมเลย
เออ
จะเล่นเกมออนไลน์ในเว็บอะยังรอเป็นชั่วโมงอะเอางี้ดีกว่า
ใช่อีเหี้ยอ่ะต่อนะมีเรื่องอินเทอร์เน็ตแล้วนะหนึ่งซึ่งมันสิ่งที่ทำให้วงการเกมโตขึ้นหนึ่งอินเทอร์เน็ตสองโทรศัพท์มือถือ
อ่ะ อ่ามันเสถียรขึ้น อ่าโทรศัพท์มือถือมันกลายเป็นแพลตฟอร์มการเล่นเกมอันหนึ่ง
จะใช่ เพราะว่ารายได้จากสองในสามของวงการเกมหรือว่าวงการอีสปอร์ตหรือว่าเออวงการเกมดีกว่า
อืม อืม
สองในสามนะของรายได้ของวงการเกมมาจากเอ่อตลาดเกมมือถือ
อืม อืม อ่า
ซึ่ง ซึ่งปัจจัยที่สองที่บอกว่าสำคัญนะก็คือเรื่องมือถือ
อืม
ถูกไหมก็คือถ้ามือถือดีก็เล่นเกมได้ดี
จริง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  อืม
สามเรื่อง e-sport ก็คือจะมีการจัดแข่งขันแล้วก็พอมีการจัดแข่งขันคนดูเยอะงานเข้าโฆษณาเข้าแล้วมันไม่ใช่แค่เอ่อ
อ่า อืม อืม
gaming gear ที่เข้าอ่ะแม่งก็มีแบบนมบ้างแพมเพิร์สอะไรแม่งก็เข้าได้หมดอ่ะ
อืม อ่า ใช้ใช้
ซึ่ง get ป่ะมันก็เหมือน
ใช้คำง่ายๆว่า mass product เริ่มเห็น value ของวงการเกมมากขึ้นแล้วก็เห็นว่ามันสามารถเข้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการได้
อ่าใช่ เพราะว่าคนดูเยอะ เพราะว่าคนดูเยอะอ่ะฮะเพราะว่าพอคนดู
อ่า อืม
e-sport เยอะมันมีการจัดอีเวนต์จัดการแข่งขันแล้วพอคนดูเยอะ
อืม
viewer เยอะ
อืม
แล้วก็มันก็เหมือนได้ airtime ตรงนั้นน่ะถ้ามีใครแบบไปลงทุนตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็สี่อันสุดท้ายรัฐบาล
อืม
ที่จะสามารถ <laughs> รัฐบาลก็เกี่ยวค่ะที่จะสามารถดัน
รัฐบาลเรารัฐบาลเราช่วยในเรื่อง e-sport ด้วยเหรอไม่ได้ช่วยเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่พูดถึงถ้าอยากจะให้วงการเกม
ถ้าครับถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นอ๋อ
รัฐบาลต้องมีส่วนในสนับสนุนในการผลักดันให้ อีเอ่อเกมเป็นกีฬาที่ไปแข่งในโอลิมปิกหรือว่า
ครับ
แบบ จัดให้มันดีกว่านี้แล้วก็มันจะทำให้เม็ดเงินที่เกี่ยวกับอีเวนต์พวกเนี้ยหมุน แล้วมันก็จะใหญ่โตขึ้นมันก็อาจจะเหมือนวงการทีวีหรือวงการอะไรก็ได้ในอนาคตอะตอนนี้มันอาจจะแบบ
อืม อ่า
จากหกสิบเก้าล้านคนของประเทศไทยตอนนี้คนเล่นเกมยี่สิบสี่ล้านคนแล้วนะ
อืม
คือซึ่งมันเป็นสอง
ก็เยอะมากอ่ะก็เยอะ
เป็น
หนึ่งในสามอ่ะ
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์วะหนึ่งในสามใช่เป็นหนึ่งในสามของประชากรทั้งโลกใช่
หนึ่งในสามก็สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอ่าเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เข้าใจ
ซึ่งมันก็นั่นแหละเยอะแหละ
ไม่ใช่ประชากรทั้งโลกประชากรในเมืองไทยสิหกสิบสามล้านคนใน
อ่ะ yes yeah เมืองไทย
เมืองไทยโอเค
sorry
อ่ะจริงจริงๆอ่ะถ้าเกิดพูดถึงรัฐบาลเนี่ยอ่าผมผมตอบได้เลยว่า นาน <laughs> เขายังใช้อีเมลไม่เป็นเลย แต่เขาให้เขาก่อนให้เขาผลักดันวงการเกมให้เขาสมัครอีเมลให้ถูกกันก่อนตอนเนี้ยอย่าว่าอย่าว่าจะใช้อีเมลให้เป็นเลยเออเฮเคยเคยไปรับเงินไหมวางบิลเซ็นเอกสารกำกับบัตรประชาชนอยู่เลยเนี่ย
อะไรไม่รู้
<laughs> ทุกวันนี้กูจะมีชิปกูจะมีชิปมาทำไม <laughs> กูจะมีชิปทำไมถ้าเกิดกูต้องมานั่งเซ็นเอกสารเหมือนเดิมอ่ะแค่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับเอออ่าเห็นด้วยกับที่เฮพูดเพราะว่าวงการเกมวงการเกมมันก็โตขึ้นมากๆในช่วง
มึงจะมี มึงจะมีชิปทำไม เออ
สามสี่ ปีให้หลังนี้เนาะแล้วก็เห็นว่าเอาจริงเนาะสมัยก่อนตอนเด็กอ่ะเชื่อเลยว่าเด็กรุ่นเราหมายถึงรุ่นรุ่นโฟกับเฮเนี่ยไม่มีทางคิดเลยว่า แม่งจะทำเกมอ่ะมันจะมาได้ไกลและกลายเป็นอาชีพคนได้ขนาดนี้เพราะว่าเราถูกปลูกฝังในหัวมาแต่เด็กโดยผู้ใหญ่บางบางบางประเภทที่บอกว่าเกมแม่งไร้สาระเกมแม่งเล่นไปทำลายสมอง
ใช่โดนด่าทุกวัน
เออจนตอนนี้เป็นไงล่ะครับผู้ใหญ่ อะไรล่ะครับโทษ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 ไปด่า
เออก็มาดีครับ
ไปด่าผู้ใหญ่ซะแล้วไอ้นี่ไงเฮเฮ้ยหรือผมเป็นสตรีมเมอร์ได้ไหมเฮเป็นเฮเป็นสายเฮเฮเป็นสายแบบ educate เด็กๆใช่ไหมเราเป็นสาย educate ผู้ใหญ่
เออเอาดิ
<laughs> หา
ท้าท้าต่อยผู้ใหญ่
หาหายเลย คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายอย่างที่เฮพูดเมื่อกี้ว่าเฮ้ยมันยังมีคนที่มีทัศนคติเลยว่าแบบเอ้ยทัศนคติว่ะมันยังมีคนที่มี
ทัศนคติ
<laughs> มันยังมีคนที่มีทัศนคติเลยว่าแบบเฮ้ยเกมจะซื้อของแท้ไปทำไมอ่ะซื้อของปลอมก็ได้นู่นนี่นั่นเฮ educate เขาหน่อยดิให้เขาช่วยเขาหน่อยดิขอหนึ่งดอกจำๆมา
อ่าคืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเฮนะคะการที่ซื้อแผ่นปลอมไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเกมอ่ะมันก็เท่ากับว่าเป็นการไม่สนับสนุน
ครับ อืม
เป็นการไม่สนับสนุน
อืม
ขอเอ่อวงการวงการนั้นๆน่ะถ้าคุณชอบที่จะเล่นเกมรักเกมจริงๆอ่ะคุณต้องสนับสนุนวงการเกมให้มันไปได้ดิไม่ใช่แบบมาเอามาคอยเอาเปรียบวงการเกมที่คุณบอกว่ารักนักรักหนาคือรู้ไหมว่าการที่เราเล่นเกมแผ่นก๊อปนะหรือว่าไปสนับสนุนของเถื่อนหรือของก๊อปอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เกม
อืม อืม อืม
เกมเจ้าของเกมหรือเจ้าของหนังนั้นอ่ะขาดทุนแต่มันทำให้และอีกหลายๆคนอีกหลายๆชนชั้นอีกหลายๆที่เป็นลูกจ้างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตากล้องช่างไฟแม่บ้านหรือ makeup artist หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ใน ในเอ่อขั้นตอนการผลิตของเกมหรือของภาพยนตร์นั้นน่ะทำให้เขาอ่ะไม่มีงานเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเอ่อถ้าเจ้าของเกมหรือเจ้าของหนังนั้นน่ะขาดทุนน่ะ
ใน อ่า อืม
เขาก็ไม่ทำต่อถูกไหมพอไม่ทำต่อ
อืม
คนที่มันก็ไม่สร้างงานอ่ะมันไม่เกิดงานอ่ะเออเพราะว่าเขาขาดทุนอ่ะ
อืม อืม สิ่งที่เฮจะบอกคือถามว่าเจ้าของบริษัทมันกระทบไหมอ่ะมันกระทบแหละแต่ถามว่าเขามาเดือดร้อนขนาดนั้นเดือดร้อนขนาดนั้นไหมก็ไม่เดือดร้อนขนาดนั้นคนที่เดือดร้อนกว่าคือคนที่อยู่
นั่นแหละ กระทบอยู่แล้ว
under chain ตรงนั้นทั้งหมด
ใช
คนที่อยู่ใน part การผลิตทั้งหมด
่ อาจจะเป็นญาติมึงก็ได้ที่เขาไปทำงานโดยที่มึงไม่รู้อะแล้วเขาก็ไม่มีงานทำเพราะมึงดูหนังเถื่อน
หมายถึงคนที่เล่นเกมกอล์ฟหรือหมายถึงกู
หรือไปซื้อเกมเถื่อน ใช่หมายถึงคนที่เล่นเกมกอล์ฟ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจได้
เออแบบคือ get ใช่ว่ามันมันจะเป็น domino chain อะการการล้มอะเพราะว่าสมมติมัน
<laughs> อืม ครับ
คืออย่าอย่าคิดแค่ว่าก็มันรวยอยู่แล้วอะอะไรเนี่ยก็แค่เราดู
อืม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  อ่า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 
แค่นี้เอง อ่ะคิดอย่างนี้อีกกี่ล้านคนนะ
พังกันดีพอดีพอดีถ้าเกิดอย่างนั้น
ก็พังแล้วมันแล้วมันก็กลายเป็นว่า
อ่า
แล้วมันก็กลายเป็นว่าเราไปสนับสนุนคนที่เห็นแก่ตัว
อ่าก็จริงอันนี้เห็นด้วยนะครับผม
อืมไปสนับสนุนแบบมันก็ทำอะไรอย่างอีพวกนั้นน่ะก็แค่แบบดูดของเขามาแล้วก็แบบมาปั๊มแปะแล้วก็ แล้วไงอ่ะ
<laughs> ไอ้คนชอบเวลามึงด่าคนเลยเป็นสะใจหาย
แล้วแล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงไปสนับสนุนแล้วแบบมาพูดแบบหน้าด้านๆได้ไงว่าแบบ
อ่ะ ผมผมพูด
คือแบบ
ผมพูดตรงๆนะฮะผมชอบพี่เฮมากเวลาพี่เฮด่าคนอื่นเนี่ยผมประทับใจมากพี่เฮไม่เป็นคนด่าคนอื่นได้เจ็บ คำถามสุดท้ายก่อนไปจริงๆแล้วนี่สุดท้ายจริงๆแล้วผมเห็นคุณ stream เกมมาจนยอด follower จะไป สองแสน อยู่แล้วเนี่ยแล้วผมเชื่อว่ามัน สองแสน อีกไม่นาน แล้ววันที่สถานการณ์กลับมาปกติอ่ะคุณเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะคุณต้องกลับไปบินอ่ะแล้วเราจะได้เห็นไอ้ HelenHex ในเวอร์ชันสตรีมเมอร์อยู่ไหมเนี่ย
เห็นแน่นอนค่ะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง follower แน่นอนก็ช่วงตอนนี้ก็แบบมีมีแบบ เอฟ ตี เอฟ ตี
เอฟ ตี เอฟ ตี
เอฟ ตี เป็น เอฟ ตี เป็นน้อนๆรุ่นลูกอ่ะ
อ่า
แบบมีคนมาเมนว่าพี่อายุเท่าแม่ผมเลยครับ
จริงไหมเนี่ย แม่แม่น้องอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเองเหรอวะ
ใช่เหมือนแบบแม่น้องมีลูกตอนอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยแม่ผม
อ่ะ อ่า อ่า
พี่อายุเท่าแม่ผมเลยครับก็เรียกแม่สิลูก <laughs> แล้วก็แบบ
เฮ้ยแต่ดีนะ
<laughs> แล้วก็แบบเออน้องน่ารักน้องน่ารักเด็กน่ารักก็น่ารักเลย
คุณ คุณก็เป็นคุณก็จะได้กลายเป็นกลายเป็นนี่ไม่ใช่เหรอกลายเป็นเหมือนแบบไอคอนของเด็กยุคใหม่เหมือนทำให้แบบเหมือนเด็กยุคใหม่เขามีที่จะลงใจลง
หม่ำมี แบบเป็นมัมมี่เออแบบเรียกมงเรียกแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารักน่ารักน้องๆน่ารักก็น่ารักน่ารักแบบทักมาทุกวันแบบพี่เล่นแบบตัดคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมี
อืม
art มีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร art fan art อะไรอย่างเงี้ยน่ารักไม่ทิ้งหรอก
อ่า fan art
อยู่ด้วยกัน
อืมอ่าแล้วถ้าเกิดคุณบินคุณบินกลางวันกลางคืนควบกะควบอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะได้ดูแล้วพวกพวกเนี่ยน้องๆเขาจะได้ดูคุณ
เออ
stream ยังไงอ่ะ
คือปกติเพจเฮอ่ะมันมันจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันไม่มีเวลาทางการอยู่แล้วมีแต่เวลาทางกู
อ๋อ โอเค อ๋ออ๋อก็ว่าตอนนัดอัดรายการมันเห็นมันปรับเวลา
คือ
stream มั่วซั่วหมดจะไป stream ตอนไหนก็ได้เนี่ยมันเพิ่งจะ
<laughs>
stream ก่อนหน้าที่จะเข้ารายการเรานะเพราะตอนแรกปกติมัน stream ตอนเย็นวันนี้ก็อยาก
ไม่ไม่ไม่ได้
stream ตอนบ่าย
stream แล้วไม่ได้ stream แล้ว
ไม่ได้ stream แล้วด้วยเหรอเมื่อกี้คือไม่ได้ stream เหรอ
เดี๋ยวย้ายไป stream ตอนเย็นเออไปทำไปทำผมมาไปทำผมมา
อะไรวันเนี้ย โอ๊ย โอ๊ย
คือแฟนคลับต้อง
แต่
standby
อ่าอ้าวแต่ไม่เป็นไรเราก็เราก็ไม่ได้ลบไลฟ์ทิ้งไงคนก็ไปดูไลฟ์เก่าเราได้ถูกไหม
ได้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 
อืมอ่ะโอเคฮะ ก็ยังไงก็ตามก็ขอให้วันที่ทุกอย่างกลับมาปกติเอ่อคุณแม่ Helen ได้กลับมาเป็นคุณแม่ของน้องๆเหมือนเดิมนะอย่าไม่ทิ้งไปไหนนะผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนเป็นหนึ่งคนที่เป็นสีสันมากๆในวงการสตรีมเมอร์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะไปได้ไกลในเวอร์ชันสตรีมเมอร์แต่สิ่งที่ผมโกรธคุณมากๆคือทำไมมึงไม่รีบเล่น
มัมมี่ ไม่ทิ้งหรอก
Valorant กับ Apex Legends ตอนกูติดต่องานมึงไปไอ้เวร ตอนนั้นมึงเล่นแต่มือถือ
เออ ก็ตอนนั้นเล่นไม่เป็น
<laughs> อ่ะได้เดี๋ยวมีอะไรไว้อัปเดตกัน
ตอนนี้เล่นเล่นได้แล้วตอนนี้เล่นเก่งแล้วมาเล่นด้วยกันได้
<laughs> อ่ะงั้นสุดท้ายสุดท้ายนี้ครับคุณ Helen ครับสุดท้ายจริงๆอันนี้คือเป็นประเพณีของรายการทุกรายการทั่วไปฝาก channel หน่อยฮะหรือให้เขาฝากเราเขาเราเราเราเขาฝากเขาฝากไปก็คนคนเขาจะมาดูของเนี่ยพูดกันตรงๆนะคนจากเฮมาดูของเรามากกว่าคนของเรามาดูของเฮแน่นอนอ่ะ
ว่าว่าว่าไปแก
<laughs> เออ ไอเฮฝากฝากฝากมา
อ่ะเดี๋ยวฝาก ยังไงก็ฝากช่อง HelenHex ด้วยนะคะ Helen ก็คือ H E L E N แล้วก็ H E X
ได้ครับ
HelenHex ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube และ
เดี๋ยวขึ้นไปให้
TikTok
ติ๊ก TikTok ตอนนี้ยังใช้ชื่อ HelenHex เหมือนเดิม
HelenHex Official
Official นะ และอันต่อไปเอายิบฝากเผื่อไปเลยเผื่อมันหายไปอีกหนึ่งไอ้เขาอ่ะเอาเผื่อเดือนเผื่อรายการ
Official สอง
รายการ on มันเปลี่ยนเป็น Official สองถูกไหม อ่าโอเค รอติดตามนะฮะ Helen Official กับ
Official สอง
Helen Official สอง เผื่อไว้ก่อน
เออเผื่อเผื่อบินเผื่อบินอีก
โถนี่คุณคือกรุ๊ปป้าป้าร้านหน้าจานไม่ได้ทำไมมันบินบ่อยจังวะ อ่ะ
มันโดนรังแกอ่ะ
อ่ะงั้นสุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆนะครับ Helen เดี๋ยวไว้อัปเดตกันเจอกันจ้า
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้นะฮะเกมเถื่อนหรือว่าเกมก๊อปเนี่ยมันก็หายกันไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะอย่างที่ HelenHex บอกนะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมีคนบางประเภทที่ยังคงจะไปเล่นสิ่งของเหล่านั้นอยู่นะฮะเอาจริงๆครับอย่างที่ Helen บอกเลยครับผมก็ถ้าเกิดปากบอกว่าเป็นเกมเมอร์อยากจะเล่นเกมก็ช่วยทำตัวให้สมกับเป็นเกมเมอร์น้ำดีสนับสนุนของแท้ดูแลของถูกต้องเท่านั้นเองครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องฮะที่อยากจะฝากไว้นะครับยุคสมัยนี้เนี่ยเกมออนไลน์มันค่อนข้างเยอะเกมออนไลน์มันค่อนข้างมากและเกมออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงทุกเพศทุกวัยนะครับก็มารยาทในการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าเล่นเสร็จปุ๊บไม่ไปด่าเขาไม่มีการไปขิงใส่กันหรืออะไรก็ตามทำกันพอหอมปากหอมคออย่าให้ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยเอาจริงๆเกม มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบันเทิงครับ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับคุณครับ วันใดที่คุณเริ่มเล่นเกม และเริ่มรู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้ว นั่นก็คือผิดจุดวัตถุประสงค์ของมันแล้วนะฮะ คุณเป็นคนเล่นเกม อย่าให้เกมมาเล่นคุณนะครับผม โอ้โห จบหล่อขนาดนี้ โอ้ยรอบหน้าฮะ อยากให้ผมมาเอา dose ยาเรื่องไหน อยากให้พูดกับเรื่องไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกด้านล่างกันมาได้เลยครับผม และเป็นไงกันบ้างฮะ dose ยาเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันได้ครับ อยากให้แก้ตรงไหนบอกกันมาได้เลย รอบหน้าจะพูดกันถึงเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้ไกลที่สุดนะครับผม เจอกันใหม่เทปหน้า ไปละสวัสดีครับ